สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาถอนผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งที่มีต้นผอมๆแคระแกรนไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ บีจะถอนไปปลูกในน้ำค่ะ ชุดนี้ไม่มีความเจริญเติบโตค่ะ ต้นเล็กมากๆ แล้วก็จะเอาไปปลูกในน้ำทั้งรากแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างดินออกค่ะ มาค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีมาก บีได้ทดลองแล้วนะคะ จะนำต้นผักบุ้งที่ไม่มีการเจริญเติบโตใส่ลงไปในน้ำค่ะ ผักบุ้งนี้ให้รากถึงน้ำปลายถึงโดนแดดนิดๆนะคะ แล้วแล้วก็ต้นของเขาก็จะมีความสวยงาม แล้วก็ใหญ่อวบมากๆเลย เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูชุดที่ว่าได้ทำการทดลองทำแล้วนะคะ ปลูกเอาไว้ในน้ำแล้ว ต้นสวยมาก ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องล้างดินออกนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็แตกต้นสวยค่ะ ต้นอวบค่ะ ประมาณนี้เลย มาค่ะ เดี๋ยวบีพาเพื่อนๆไปดูต้นที่ได้ทำการปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือต้นผักบุ้งที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่าได้เลือกต้นที่ว่า ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยอ่าสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วบีก็ได้ถอนทำการถอนออกมาใส่ไว้ในกระมังค่ะ จากต้นที่แคระเกร็นไม่สวยแล้วก็ถอนขึ้นมาทั้งทั้งรากแล้วก็ลงเอามาลงใส่ในกระมังที่มีน้ำ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ต้นอวบ สวย ในกระมังนี้ บีได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เด็ดไปทำกับข้าว เด็ดไปต้มมาม่าหลายรอบแล้วนะคะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะ สวยมากๆ ตอนแรกเขาก็ ต้นไม่โตไม่สวยค่ะ เราสามารถดัดแปลงใหม่ได้นะคะ เพราะว่าหลักสูตรมันไม่มีหลักสูตรตายตัวค่ะ การปลูกผักการ เกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ต้นอวบสวยมากเลยค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ